สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ถ้าดูไม่ทันดูไม่ชัดยังไงพี่ๆสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ นี่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้จะมีหน้ามีตาด้วยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ เป็นสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จเกศชโยพิมพ์ พิมพ์เก้าชั้นไหมคะ เก้าหรือเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดชั้นนะคะ เป็นพิมพ์เกเกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะ รุ่นพิเศษปวโรนะคะ องค์นี้ฉลองอายุ เก้าสิบ ปีวัดรางหมันจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดจุรามณีนะคะ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุรามณีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลังแบบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้รุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกเกษมเขมโกนะคะ สร้างอุโบสถวัดคะตึกเชียงมันเชียงมั่นนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสี่นะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ พระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังต่อโค้ดฉอชิงนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังโค้ดฉอชิงแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ เป็นเหรียญทรงรูปไข่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระลีลานะคะ พระลีลายืนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญงานเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดนะคะ พระอาจารย์ทิมนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตากระหนกข้างนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ เหรียญยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบาง ด้านหลังมีตัวยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปีหนึ่งเก้าพระปิดตานะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบ ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ เป็นรุ่นพิเศษที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นพ่อท่านซังนะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านซังนะคะ เหรียญที่ระลึกในงานศพนะคะ องค์นี้นะคะ ปีสองสี่แปดศูนย์นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ เป็นพระ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ พระปิดตาพังพการนะคะ สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ปิดตาพังพการเหมือนกันเลยนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบหก นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญที่ระลึกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบแปด นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นยันวงกลมแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นรายการที่ สามสิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเก้า นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยตะแกรงแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบเก้า นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยเหมือน พระรอดไหมคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหมือนรอยพระรอดนะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดพระโคะ ด้านหลังตาสัญลักษณ์มีราบเลื่อนยศปลอดภัยนะคะ องค์นี้นะคะนี่จะเป็น ก็ทำมาสวยนะคะ องค์นี้นะ เป็นปู่ทวดเนี่ย องค์สีเงินแล้วก็จีวรสีทองนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาไหมคะ นี่เนื้อชุบรักแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสี่ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญโชคดี ปีสองห้าสามสองนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตา มีโรยมวลสารนะคะ นี่ เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้มีค่าปิดทองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอย รอยขีดๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จที่มีหน้ามีตานะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระ สมเด็จเนื้อผิวแตกลายงานะคะ เป็นรายการสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ